สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวแมนเนเจอร์ ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต Alkaline Water กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว
หากคุณทานอาหารที่บรรจุในกล่องโฟม คุณอาจจะยังรู้สึกถึงความอร่อยอย่างเมามัน และหากคุณยังทานเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณจะได้รับสารสไตรีน สมองคุณจะมึนงง
ใครอะ
ความจำคุณจะเสื่อม คุณจะหงุดหงิด คุณจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก คุณจะเป็นมะเร็งตับ แล้วคุณจะตาย อาหารบรรจุโฟมซีเรียส อร่อยทุกคำที่กัด ซาบซ่าทุกคำที่ดื่ม กรอบนอก นุ่มในทุกครั้งที่กิน โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ เฟรนช์ฟราย1ถาดใหญ่รับฟรีโรคอ้วน ชุดไก่ทอด 5 ชิ้น รับฟรีโรคข้ออักเสบ เพิ่ม 5 บาทได้น้ำอัดลมแก้วใหญ่พร้อมเบาหวานโรคหัวใจความดัน และพิเศษสุดกับแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ สอดไส้มะเร็งลำไส้และโรคตับ ช้าอดหมดวันนี้ที่ร้านอาหารขยะทั่วประเทศ เลิกทานอาหารขยะวันนี้ชีวิตแข็งแรง
สวัสดีค่ะ พบกับพริกช่วงปฏิวัติการกินค่ะ จะชวนคุณผู้ชมลุกขึ้นมาปฏิวัติสุขภาพ หยุดป่วย หยุดอ้วน หยุดแก่ด้วยการใช้น้ำมันมะพร้าว Manager Coconut Cooking Oil ในการทำอาหารค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับพ่อครัวใหญ่แห่งโรงครัวพันธมิตรเช่นเคย ขอต้อนรับเฮียบุ๊งกับเฮียแบงค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมนูเด็ดในวันนี้ไม่ธรรมดาค่ะ ชื่อว่าปลาเก๋า300,000
เอานี้ง่ายๆ วันนี้ยังเมนูค่อนข้างง่ายๆ แล้วก็เป็นอาหารสุขภาพจริงๆ เพราะสิ่งที่เรานำมาวันนี้คือเนื้อปลาเก๋านะครับ แต่ว่าก็ซื้ออย่างดีมาใช้หน่อยหนึ่งแล้วมาแล่ให้เป็นชิ้นๆนะครับ วิธีการปรุงค่อนข้างง่าย เดี๋ยวเติมน้ำมันลงไปนิดนึง
ค่ะ
หรี่ไฟลงไปหน่อยหนึ่งเพราะมันเดือดมากแล้ว
การทอดปลาเนี่ยต้องใช้น้ำมันปริมาณเยอะมาก
ใช่
เฮียมักจะบอกว่าอย่าไปกักน้ำมัน อย่าไปกลัวการใช้น้ำมัน
ใช่ เพราะน้ำมันที่เราทอดหลังจากทอดเหลือแล้วเนี่ยเราก็นำไปใช้ได้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ใช้ไม่ได้ แต่ว่าเราใช้เนี่ยน้ำมันเนี่ยค่อนข้างดีเนี่ยเราก็ใช้เพื่อมาทอดปลาให้มันท่วมเพื่อไม่ให้มันติดกระทะเรา
อือหือ
นะครับแล้วปลาเราที่เราใช้แล้วมันเหมือนกับว่า เขาเรียกฆ่าวัวแล้วกลัวเสียเกลือ เพราะฉะนั้นเราเวลาทอดเนี่ยเราอย่าไปกลัวเสียน้ำมันเพราะเราใช้อยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
แต่เราจะใช้ไฟตอนแรกๆเนี่ยเร่งให้น้ำมันเดือด
ค่ะ
แล้วก็หรี่ไฟลงไปหน่อยแล้วก็ค่อยทอด
อือหือ
ให้มันเหลืองนะครับ ใช่ครับ
ซึ่งในงานวิจัยที่อาจารย์ปานเทพพงษ์พันธ์ได้ไปค้นพบมาเนี่ยนะคะทอดซ้ำได้แล้วก็โมเลกุลไม่เปลี่ยนไม่เกิดอันตรายไม่เป็นไขมันทรานที่สำคัญน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไม่เหม็นหืนเลยนี่
ใช่ นี่เห็นไหมครับ สวยเลย
ค่ะ
ปลาที่เรานำมานี่เป็นปลาเก๋านะครับแล่ตามชิ้นขนาดที่เราต้องการ หมักด้วย2-3 อย่างเองก็คือเกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือนิดต้องใช้มือโปรยด้วยนะ
เสือกินนิดนะครับ โรยเราอย่าไปใช้ช้อนตักเพราะมันน้ำหนักมันยังไม่ได้แล้วขยำไม่เข้ากัน
เขาบอกเคล็ดลับมันต้องอยู่ด้วยการโรยด้วยมือนี่แหละเนาะ
ใช่ แล้วก็เอาไข่
ค่ะ
ไก่เนี่ยนะครับ ก็ตี
ค่ะ
แล้วผสม แล้วหมักไว้แล้วก็เอาแป้งโกกิ มาคลุกอีกทีนึง
โอ้โหความกรอบมันอยู่ตรงนี้
นี่แหละ
นะ
เพราะฉะนั้นเราก็ปรุงแต่งตามที่เราต้องการนะครับ
ค่ะนี่คุณผู้ชมดูน้ำมันนะคะสังเกตน้ำมันเนี่ยมันจะใสมากเลยแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วย
ใช่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดมันจะไม่เปลี่ยนรูปแล้วมันจะหอม
ค่ะ
นะครับแล้วเวลาเราทานเนี่ยคนที่ทานน้ำมันมะพร้าวแล้วบอกเหม็นหืนเนี่ยลองชิมดูหลังจากทอดวิธีการอย่างนี้แล้วลองกินดูจะไม่มีกลิ่นน้ำมันมะพร้าวเลย คือข้อด้อยของน้ำมันมะพร้าวอย่างเดียวก็คือว่า
อืม
ถ้าไม่ดีเนี่ยทำแล้วมันจะมีกลิ่น
อือฮึ
ซึ่งเรากินมะพร้าวนี่ทำให้เรากินรู้สึกมันไม่อร่อยแต่ถ้าผ่านกรรมวิธีของ
อืม
ASTV ที่ขายอยู่ในช็อปเนี่ยน้ำมันมะพร้าวสิ่งนี้แล้วยังไม่เป็นหลังจากเดือดแล้วเนี่ยเราต้องหรี่ไฟอ่อนๆหน่อย
ค่ะ ค่ะ
วิธีการก็เหมือนกับเราชุบ เหมือนกับทอดไก่อะ แต่เราทานที่เราทอดไก่เราเอานี่มาทอดโดยเปลี่ยนเป็นปลาซะเพราะมันดีสำหรับสุขภาพเรา
อือฮึ ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็
กินปลาไม่อ้วนด้วย
ใช่แล้วทำให้
ย่อยง่าย
แล้วหมอแนะนำว่าพอสูงวัยแล้วก็กินปลาจะดี
ค่ะ
แล้วสิ่งนี้จะครบหมู่เหล่าเลยทุกอย่างครบหมดอยู่ในนี้ทั้งหมด นะครับ นี่คือเดี๋ยวจะเห็นหน้าสีมันจะพอเหลืองนี่ก็ขึ้นพอแล้วอย่าทอดให้เกรียมมากเกินไปนะครับ
ค่ะ
ข้างในสุก ข้างนอกเนี่ยเหลืองพอดีพอดีเลยเนี่ยเหมือนกับถ้ามองข้างนอกนึก้ว่าไก่นึกว่าหมูซะอีก
โอ โอ้ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
โอ้โหเหลืองทองอลามเลยทีเดียวเห็นไหมคะคุณผู้ชมดูน้ำมันสิ ทอดไปตั้งเยอะนะยังใสอยู่เลยนะ
ดูความหนืดของน้ำมันนะครับมันจะไม่มีเลยมันจะคงที่คงสภาพตลอดเวลา
ไม่มีเลย ขอจับหน่อยนี่ นี่เห็นไหมใสเหมือนน้ำเลยค่ะ
ในสายปิง เห็นไหมฮะแล้วมันไม่ดำด้วย
อ๋อ
พอไม่ดำเนี่ยเราคุณสามารถไปปรุง ขอทอดเพิ่มอีก ไม่ได้นี่คือ ชุดแรกชุดที่สองเราทอดต่อแล้วดูน้ำมันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
อ๋อ มาดูน้ำมันต่อไปนะคะ
เคยเห็นไหมบางแห่งเนี่ยทอดเสร็จเนี่ยน้ำมันที่เทออกมาเนี่ย มันเหมือนกับน้ำมันโซล่าแหละมันจะเหนียว
โอ้โหถ้ามันเข้าไปอยู่ในร่างกายเรานะ
เป็นเส้นเลยใช่ แม้แต่ลองอยู่ในพื้นนี่นะครับ มันก็จะเหนียวหนุบหนับนะครับเราเดินไปเนี่ยเหมือนกับว่าเรา เดินอยู่บนเลนอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
แต่น้ำมันมะพร้าวนี่ตรงนี้มันยังไม่เป็นตรงนี้แค่น้ำล้างออกมันก็หลุดออกมาหมดแล้ว
ค่ะ
อาหารดีบรรยากาศดีนะครับติดริมน้ำ ก็ทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นคนทานก็มีรู้สึกว่ามีความสามารถทานได้มากขึ้นบรรยากาศดี
อ่า อ่า สบายสบาย
ส บาย
ความคิดไอเดียในการกู้ชาติก็จะบันเกิดขึ้นได้
บันเจิดขึ้น เราต้องเติ
หลังริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้แหละ
มพลังด้วยอาหารที่มีคุณภาพ
อ๋อ
บรรยากาศที่ดีทำให้เราคิด โลดเล่นไปว่าจะทำวิธีการยังไงเพื่อประเทศชาติจะได้ก้าวไปสู่ข้างหน้าได้สักทีหนึ่ง
อ่าฮะ
เราไม่จมอยู่กับที่เราพัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับสิ่งนี้ต่างๆที่ทำเมนูที่แนะนำก็คืออยากจะให้พันธมิตรเนี่ยได้ทาน อาหารที่มีคุณภาพและทำให้ร่างกายแข็งแรงและใช้ของแน่นอนที่สุดก็คือใช้ของที่ ASTV มอบให้ก็คือน้ำมันมะพร้าวเพื่อ ทำให้ร่างกายเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีตลอดเวลา นะครับน้ำจิ้ม3รสนะครับประกอบด้วยพริกขี้หนู นะครับแล้วก็กระเทียมและหอมนะครับไปคั่วไฟอ่อนๆนะครับสับเอาไปปั่นให้ละเอียดก่อนแล้วไปคั่วไฟอ่อนๆพอคั่วพอปั่นไปแล้วคั่วไฟอ่อนๆไปแล้วพอหอมเนี่ยเราก็เติม
โอ้โห
น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเข้าไป แล้วแต่งพอแต่งรสตามที่เราต้องการแล้วตามถ้าอ่อนไปหน่อยก็ใส่เกลือลงไปหน่อยแล้วก็ก่อนทานนี่เอามะนาวบีบนิดหน่อย
อือฮึ
ก็จะทำให้รสชาติอาหารดีขึ้น
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เราเสนอเนี่ยเป็นของสุขภาพทั้งนั้น นะครับจะไม่มีชูรสมาปรุงแต่งให้รสชาติเห็นไหมครับ
อืม
น้ำมันที่เจียวรอบสองนี่ก็จะเป็นคุณภาพเท่าเดิม
อืม
ดูนะครับน้ำมันที่ทอดไปแล้วเนี่ย ความหนืดเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับใส
อันนี้รอบสองแล้ว
รอบสองแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปทำอาหารปรุงแต่งรสต่อไปเนี่ยไปทำอาหารไปทำไข่เจียวหรือทำอะไรไปปรุงแต่งอะไรพวกใส่ขวดโหลไว้แล้วก็
อ่าฮะ
นำเวลาใช้ก็ตักมาใช้ได้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ่า
ปลาเก๋า
ค่ะ
3รสนะครับ
ไม่ใช่300,000 แล้วคะ
ลองชิม 300,000ก็ได้เอาช้อนมาชิมหน่อยนะครับให้พิธีกรชิมนิดนึง
<laughs> อ่า ว้าวเดี๋ยวจะต้องชิมนิดนึงแล้วขอช้อนนิดนึงมา
สุกพอดีพอดีเลย
อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ
โอเค
perfect อ่ะเมนูเด็ดวันนี้นะคะใช้น้ำมันมะพร้าว Manager Coconut Cooking Oil ในการทอดแล้วก็ทอดซ้ำได้ด้วยนะคะดีต่อสุขภาพเมนูนี้สูตรเฮียบุ๊งค่ะขอบพระคุณนะคะที่ตามรายการแล้วก็ขอบคุณเฮียบุ๊งกับเฮียแบงค์ด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเสิร์ฟ
สนับสนุนโดย แมนเนเจอร์ ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต
สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวแมนเนเจอร์ ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต Alkaline Water กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว